วิชาทักษะการเรียนรู้ ทร 31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บทที่ 2 การใช้แหล่งเรียนรู้ เรื่อง บ่งชี้ข้อดีข้อเสียของแหล่งเรียนรู้ ข้อดีของแหล่งเรียนรู้ต่อผู้เรียน 1. ผู้เรียนมีโอกาสใช้ความสามารถของตนเองในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ 2. ผู้เรียนมีโอกาสตัดสินใจในการเลือกเรียนตามความสนใจและความสามารถของตนเอง 3. ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้ง่าย 4. ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลาทุกสถานที่ 5. ทำให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น 6. ช่วยให้ผู้เรียนรู้จักศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย 7. ฝึกให้ผู้เรียนคิดเป็นและฝึกให้สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ ข้อดีของแหล่งเรียนรู้ 1. เป็นแหล่งการศึกษาตลอดชีวิตที่ประชาชนสามารถหาความรู้ต่างๆ ได้ด้วยตนเองตลอดเวลา 2. เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนและสังคม มีแหล่งเรียนรู้เพื่อการศึกษาที่หลากหลาย สามารถเรียนรู้ได้ตามอัธยาศัย 3. เป็นเครื่องมือที่สำคัญของบุคคลแห่งการเรียนรู้ในการแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ข้อเสียของแหล่งเรียนรู้ 1. ขาดแรงจูงใจในการเรียนอย่างต่อเนื่อง 2. เนื้อหาบางส่วนอาจจะไม่ครบถ้วน เนื่องจากแหล่งเรียนรู้บางแห่งไม่ได้สอนแบบครบถ้วน 3. แหล่งเรียนรู้บางแหล่งอาจเสียค่าใช้จ่าย 4. การออกแบบสื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพนับว่ายังมีน้อย 5. การออกแบบสื่อต้องอาศัยเวลา 6. แหล่งเรียนรู้อินเทอร์เน็ตเป็นระบบอิสระ ไม่มีเจ้าของ ทำให้การควบคุมกระทำได้ยาก